สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะ วันสิ้นเดือน อที่จริงน่าจะมีพี่น้อง หลายๆท่านเนาะวันนี้ทำสุดท้ายพรุ่งนี้ก็จะ ได้เฮเป็นวันหยุดอีกวันวันแรงงานนะคะ แล้วก็ต่อไปอีกวันหนึ่งก็จะได้มีเศรษฐีใหม่เนาะเข้ามานะคะไม่ทราบว่าใครบ้างขอให้เป็นลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนทุกท่านนะคะงวดนี้เนาะให้รวยให้ปังกัน นะคะแล้วก็ ท่านใดที่สั่งของไว้ขอบพระคุณมากๆนะคะไม่ทิ้งกัน ติดตามกันตลอดเลยเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันเอาไว้นะคะจะได้หากันเจอเนาะบางท่านบอกว่าอาจารย์หายไปนานหาไม่เจอบางทีออกทุกวันบางทีพี่น้องตามไม่เจอ นะคะแล้วก็หลายท่านอยู่ที่ ขาดการติดต่อกับอาจารย์ไปแล้วก็บางท่าน วี ไอ พี เปลี่ยนโปรไฟล์บ้างอะไรบ้างที่แอดมินหาไม่เจอมองไม่เห็นก็ ขาดไปไม่ได้อย่างอะไรอย่างนี้นะพี่น้องอย่าลืมมีอะไรก็เปลี่ยนโปรไฟล์เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรต้องบอกกันนะคะแล้วก็ส่งหลักฐานซ้ำเข้ามาเพราะว่าบางที พี่น้องบางท่านไม่รู้คิดว่ายังไงอยู่ในช่องอยู่ในไลน์ วี ไอ พี อาจจะได้ตลอดบางทีมันมีปลอมแปลงสอดแทรกเข้ามาแล้วพี่น้องหาไม่ได้หาไม่เจอแอดมิน เขาไม่สามารถที่จะบางทีรันขึ้นไปไม่ได้ บางทีเขาก็จะตัดออกรอจนกว่าพี่น้องจะทักเข้ามาประมาณนั้นเนาะ รอบนี้ ถามว่ามั่นใจไหมโหพี่น้องค่ะ พี่น้อง ขอให้เฮขอให้ปังขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาเนาะขอให้ได้ขอให้รวยนะคะ รอบนี้ เอ่อเหมือนเดิมนะไม่มีเปลี่ยนนะ อ่ะสรุปล่างสามกับเจ็ดนะมีสิทธิ์มาด้วยกันทั้งนั้นแหละค่ะพี่น้องไม่ว่าเลขอะไร สามแปดก็สวยสามเจ็ดก็สวย อ่าศูนย์สามเจ็ดศูนย์อะไรก็สวยทั้งนั้นน่ะเลขอะพวกนี้เนาะพี่น้องก็จัดไปทำไปอ่าถ้าท่านใดที่เอ่อเข้าเป็นสมาชิก วี ไอ พี ก็ไม่ต้องทำอะไร จัดดอกจันสีแดงนะคะจัดหนักจัดเต็มดอกจันสีน้ำเงินก็จัดตามกำลังทรัพย์ชอบอะไรชอบจะสับเปลี่ยนตัวไหนที่มันอยู่หลักสิบหลักหน่วยพี่น้องก็จัดไปนะคะสำหรับเลขสามตัวเนาะ <coughs> อ่าแล้วก็สองตัวพี่น้องอันนี้คือเลขวิ่งนะวิ่งล่างเนาะวิ่งบน อาจารย์วางตรงนี้เลย <coughs> วันเนี้ย อ่าไม่ได้ไม่ได้เปิดสปอตไลท์อะไรนะเปิดไฟธรรมดาแต่ก็คิดว่ามันก็ชัดเจนอยู่นะ พี่น้องแคปได้เลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพรุ่งนี้วันที่หนึ่งเนาะ ก็อย่าลืมตื่นขึ้นมา บุญกุศลเป็นเรื่องใหญ่ ทำบุญทำกุศล อาจจะพี่น้องอาจจะได้จับรางวัลที่หนึ่งปังๆกันก็ได้นะคะ อย่าลืมเนาะ แล้วก็อยากทำบุญกับอาจารย์ก็ไม่ศรัทธานะ ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นทั้งค่าแพมเพิร์สค่าน้ำเกลือ ค่าอะไรก็แล้วแต่ช่วยซื้อพวก กะปินะกะปิอร่อยกะปิหวาน กะปิเค็มนะคะ กาแฟเนาะ <coughs> กาแฟอาจารย์รดานะ กาแฟเนี้ยอร่อยมากๆนะ มีผลไม้สามสิบกว่าชนิดอะ เมื่อก่อนในยี่สิบเก้าชนิดนะ ตอนนี้สามสิบกว่าชนิด เพราะว่ามันมีผลไม้ที่เป็นยาระบายมาด้วย ทำให้พี่น้องทานอะไรที่มันเป็นมันๆมันตัดออกหมดเลยนะ ตัดไขมัน ลดความอ้วนเนาะ พุงใหญ่ๆ พุงยุ้ย พุงรับหน้า บางทีหน้าอกว่าใหญ่อยู่แล้ว พุง พุงล้ำมาอีก ใส่อะไรก็ไม่สวยไม่งามพี่น้อง อยากจะให้เห็นนะอาจารย์ไม่มีพุงนะ เป็นคนที่ไม่มีพุงเลย ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ทานอาหารเนี่ย จะไม่ไม่เน้นเรื่องของทอดเท่าไหร่ แต่ชอบอยู่อย่างชีวิตจิตใจชอบเกี่ยวกับกล้วย กล้วยเนี่ยจะเป็นกล้วยอะไรก็แล้วแต่ทานได้หมด ทานหมด กระทั่งกล้วยทอด กล้วยทอดในธรรมดาเขาไม่ค่อยให้ทานกันเท่าไหร่เนาะ แต่ก็เป็นคนที่ชอบ เกี่ยวกับกล้วยเนาะ ชอบทาน อ่าเนี่ยขาดเลิกไม่ได้ก็คือกล้วยทอดนี่แหละ แต่ก็มันมีอยู่สองสามเจ้า ที่ ทำเป็นแป้งกรอบไม่ฉ่ำไม่อมน้ำมัน พอได้อยู่เนาะ <coughs> แล้วก็พี่น้องวิตามินซี วิตามินซีเนี่ยพี่น้องอย่าขาด อันเนี้ยไม่มีไฟส่องไฟกลางวันเนาะ อันนี้คือผิวแท้ๆของอาจารย์เนาะ ผิวแท้ๆนะ เส้นกับเส้นแท้ๆเหมือนกัน เนี่ย เออพี่น้องวิตามินซีนะเนี่ยที่ช่วยอาจารย์เนี่ย ตรงนี้ไม่ต้องพูดเพราะว่าอาจารย์ทำงานหนักมาตลอด เส้นมันก็จะโปนอายุเรามากแล้วเนาะ อ่า มันจะไม่นั่นหรอก อ่าเนี่ย นี่คือผิวอาจารย์นะ ผิว ผิวแท้ๆ ไม่ได้สมัยก่อนเนาะ ทุกคนนะเมื่อสิบกว่าปี ทุกคนจะจะนึกว่าอาจารย์เป็นคนอ่าอินเดีย เป็นคนแขกใช่ไหมอาจารย์บอกไม่ใช่ ไทยแท้ๆนี่แหละ เราก็ทานโปรตีนเนาะ ทานวิตามินซีนะ วิตามินซี วิตามินซี วิตามินดี วิตามินดีเป็นแคลเซียม อันนี้ช่วยสร้างเสริมร่างกาย แล้วก็วิตามินบีสำหรับที่ขาดทานผักไม่ได้ ทานอะไรไม่ได้เยอะแยะที่เราขาด อันนี้ทานผักเป็นคันรถก็ยังไม่ได้วิตามินบีเม็ดหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นพี่น้อง <coughs> เนี่ย อาจารย์ก็จะทาน ไม่ว่าจะเป็นอะไรซีหรืออะไรก็ทาน ทานทุกอย่าง ที่จะจะแบ่งเบาภาระลูกหลาน ซึ่งเราไม่ต้องให้เขาได้พยุง ไม่ได้ต้องให้เขาจูงไปหาหมอเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่เจ็บป่วย เป็นนู่นกระเสาะกระแสะเดินเหินลุกโอย ทานค่ะ เนาะ ทาน แล้วก็อ้วนมากก็จะเป็นข้อเข่ากระดูก ความดันสูง แป้งสูงไขมันพอกตับสารพัด เพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าใครที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้ว อย่าลืม <coughs> กาแฟเนี่ยทุกคนทานถูกไหมคะทานกาแฟ เนี่ย อันนี้ของอาจารย์รดา อยู่ถึงไหนก็ได้กลิ่นหอมมาก อ่าแล้วก็ไม่ต้องกลัวปากสั่นปากชามือชาหัวใจสั่นไม่มีค่ะ อาจารย์เนี่ยมีโรคทั้งความดันอ่าแล้วก็เมื่อก่อนนี้เป็นสภาวะรูมาตอยด์ อ่าสารพัดอะเนาะเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรเลยเนาะมีความดันอย่างเดียว ทานห้ามิลลิกรัม ห้าสิบมิลลิกรัมเนี่ยความดันเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูเนี่ย เช้าเม็ดหนึ่งเนี่ยเนี่ยความดันของอาจารย์ ห้าสิบมิลลิกรัมพี่น้องเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นเลขไหมคะห้าสิบมิลลิกรัม อาจจะหยุดทานก็ได้ แต่เขาบอกว่าคนเราบางทีตื่นเต้นบางทีความดันก็พุ่ง แดดร้อนหรืออะไรออกกำลังมากบางทีมันก็รีรันขึ้นมาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็กันไว้โรคความดันนั้นเป็นเป็นโรคตลอดของเราที่เราจะต้องแล้วยาความดันมันไม่ได้มีอะไรที่จะมาทำร้ายเรามันมีแต่ปรับให้ดีเพราะฉะนั้นก็ทานไปเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นพี่น้อง เราคุยกันเรื่องหวยเนาะ ใครอยากเข้า วี ไอ พี วันนี้ยังทันนะเข้ามาตัดสินใจอยากรวยไม่ต้องยืนดูไม่ต้องดูใครเขารวยไม่ต้องมานั่งเสียใจเวลาหวยออกแล้วเนาะอ่ะจัดได้จัดนะรอบนี้นี่คือหวยที่อาจารย์ให้คือล็อกสามล็อกเจ็ดเนาะอ่าแล้วก็อีกอันนึงคือล็อกศูนย์ล็อกสามนะ อ่ะนานหน่อยพูดไปแล้วก็ทิ้งไปเดี๋ยวพี่น้องก็ตามไม่ทัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เออเสียงอาจารย์จะแหบๆหน่อยเนาะ เออเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งสงกรานต์เจอน้ำน้ำอ่าน้ำเย็น แล้วก็เป็นหวัด เป็นหวัดแล้วก็ทานน้ำเย็นตลอดอากาศมันร้อนเนี่ยพี่น้อง ก็ก็เลยเป็นหวัดบางที กลางคืนก็แอบเปิดแอร์บ้างอะไรบ้างก็เลยไปกันใหญ่ อ่ะ อันนี้พี่น้องซื้อลอตเตอรี่แล้วมาได้ทุกหลักนะ มาหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยมาได้หมดไม่ว่าจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายเข้าดีจริงๆพี่น้องอย่าลืมนะซื้อลอตเตอรี่อย่าลืมเน้นพวกนี้ไว้ข้างหน้าเนาะ <coughs> อ่าแล้วก็สูตร คัดเล่นอาจารย์ก็คัดเลขสามไปให้เลขเจ็ดเลขศูนย์พวกเนี้ยก็จะอยู่ในเนี้ยคัดก็อย่าลืมกลับทุกครั้งนะคะที่คัดให้ก็คือเพราะว่ามันเข้าอยู่ในเนี้ย แล้วก็ กลับซะหน่อยบางทีมันออกกลับเนาะแล้วเลขอะมันจะมีประมาณ เจ็ดแปด หางประมาณนั้นนะบางทีกลับไปมาแล้วก็เหลือไม่เยอะหรอกพี่น้องก็ดูเอา แล้วก็พรุ่งนี้ วันแรงงานเป็นวันพระด้วยนะพี่น้องก็ไปทำบุญกันแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะได้ มีโชคมีลาภ ถูกรางวัลใหญ่สูตรโต๊ดใครอยากได้ก็ทักเข้ามาสูตรโต๊ดเนี่ย เอ่อเล่นได้ตลอดชีพจนกว่ารัฐบาลจะเลิกเนาะอ่า แล้วก็ ไม่มีเพี้ยนไม่มีผิดเด็ดขาดเพราะว่าอาจารย์ทำครอบคลุมไว้ให้หมดไม่ว่าจะเบิ้ลหามตองอะไรก็แล้วแต่ ได้หมดเลยเนาะได้หมดเลยพี่น้องวันนี้มาให้หมดเลยนะเนี่ย พี่น้องก็ดูเอา เดี๋ยวอาจารย์ถอยออกไปนิดนึง พี่น้องก็จะได้เห็นชัดๆแคปเอานะคะ คุยกันไปเนาะเออ อ่ะอันนี้ก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเผื่อพี่น้องอยากได้อะไรอยากสั่งอะไร ถ้าท่านใดที่อยากได้เป็นกำลังวันกำลังวันเนี่ยมีติดบ้านไว้ดีเพราะว่าเลขมันไม่เยอะหรอกแล้วเราเลือกได้เราอยากจะเล่นล็อกไหนวันไหนเราเลือกได้อยู่กับตัวบางทีฝันแล้วเลขเด่นอันนี้เราจะเล่นอะไรเล่นล็อกไหนดีพี่น้อง ชัวร์นะ กำลังวันของอาจารย์นี่ยังไม่ผิดเลยสองปีแล้วอะ สองปีก็ยังไม่ผิดนะ กำลังวันคือวันไหนอะวันหวยออกวันอาทิตย์วันจันทร์ก็เล่นวันนั้นอันนั้นได้เงินแน่ๆเนาะแล้วก็สูตรโต๊ดสูตรโต๊ดเนี่ยขอให้รู้ว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ตรงไหนเลขอะไรจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยได้ทั้งนั้นได้เงินแน่ๆอ่าร้อยได้หมื่นหมื่นได้แสนแสนได้ล้านอย่างที่เขาว่านั่นแหละเล่นอ่าเล่นก็ไม่ต้องตัดตัวนั้นตัวนี้ออกพี่น้องเพราะว่าถ้าเราตัดออกบางทีขาดไปตัวหนึ่งมานั่งเสียดายเนาะมานั่งเสียดายมันมันผ่านไปแล้วกว่าจะมาอีกสิบกว่าวันอ่ะใครอยากได้อะไรก็ทักทายเข้ามาวันนี้ก็คุยกันอ่าสิบนาทีละ ก็ในเพจบางทีก็เอาเข้าไว้ไม่ได้พี่น้องอย่าลืมนะคะกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์พี่น้องอยากได้ปีเสียเป็นสองสีสามสีหรือว่าจะเป็นสีเดียวสีแดงสีเขียวสีอะไรหยกแท้ๆจากพม่ายังมีอยู่นะคะติดต่อมาได้ราคาเดิมราคาไม่เปลี่ยนแปลงไม่ขึ้นเป็นสามหมื่นสี่หมื่นอย่างที่เขาว่ากันเพราะว่าตอนนี้หยกมันหายากไงก้อนเม็ดนิดๆนึงก็แพงแล้วก็พี่น้องหลายท่านที่สั่งหยกมาเนาะสั่งเป็นปีเสียอาจารย์ส่งไปแล้วนะอาจจะได้รับแล้วละมั้งเนาะเป็นพวงกุญแจนะคะส่งไปแล้วนะคะถึงแล้วมั้งเนาะแล้วถึงไปเพราะไปพร้อมโชคลาภอาจจะได้งวดนี้ปังๆกันทุกท่านนะคะวันนี้ก็ ขอให้ท่านโชคดีเนาะสำหรับเลขวิ่งสองตัวสามตัวแล้ว วี ไอ พี ก็ขอให้รวยปังๆทุกท่านงวดนี้มั่นใจ เอ่ออาจารย์ <coughs> ก็บอก วี ไอ พี ไปหมดแล้วก็ <laughs> ข้างนอกบอกไม่ได้เนาะข้างนอกบอกไม่ได้ข้างนอกก็พี่น้องก็ดูเอาตรงนี้นะคะเนาะก็ขอให้รวยทุกท่านวันนี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดวันแรงงานก็หาซื้อลอตเตอรี่กันเนาะพรุ่งนี้วันที่หนึ่งอ่าหวยออกวันที่สองนะคะพี่น้องวันที่สองก็เราก็จะได้คุยกันอีก ก็จะมาเข้ามาแสดงความยินดีกับพี่น้องที่รวยกันทุกท่านนะคะขอให้รวยขอให้ปังขอให้เงินไหลมา ไม่ไม่หมดไม่สิ้นเนาะไม่ให้ขาดมือร่ำรวยทุกท่านนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยขอให้มีความสุขปราศจากโรคภัยโควิดกำลังบูมอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นน่ะ บางที่อะเนาะก็มีบ้างทีนี้ฉีดยาแล้วอาจจะ มันอาจจะเป็นพวกไข้พวกอะไรแต่ก็ต้องระวังอากาศมันร้อนเนาะอากาศเปลี่ยนก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะวันนี้ก็ ใครอยากจะเข้ามา วี ไอ พี ทักทายกันเข้ามาได้สองเบอร์นี้เหมือนเดิมนะคะ อยากจะมาแบบรายหกเดือนหรือว่าตลอดชีพก็ทักเข้ามาอยากได้อะไรกะปิ กะปิหวานกะปิเค็มหรือว่าเป็นกาแฟลดความอ้วนกาแฟก็มีสามรสนะมีทั้งโกโก้มีทั้งชาแล้วก็มีกาแฟอันนี้จะเป็นผลไม้ลดความอ้วนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ลดได้จริงๆบางคนน่ะแปดสิบกว่ากิโลเก้าสิบกว่ากิโลตอนนี้หุ่นเพรียว ดีมากๆแล้วก็ไม่ปวดกระดูกปวดข้อปวดเข่าเนาะ อ่ะวันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกท่านร่ำรวยปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ